กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ในช่วงภาคเย็นนะคะ ตลาดปิดทำการซื้อขายตัวเลขนิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เรามาสรุปดูภาพรวมของดัชนีหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายในวันนี้กันนะคะ ดัชนีปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดสองสอง จุดนะคะ ติดลบลงมา สิบสองจุดหนึ่งเก้า จุดค่ะ คนขายมีมากกว่าคนซื้อนะคะ มูลค่าการซื้อขายถือว่าเบาบางนะคะ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ ไอเฟก นะคะร่วงลงมาเรียบร้อย หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ก็เป็นไปตาม sentiment ของตลาดค่ะ True Corporation นะคะ ส่วนเซ็ตค่ะ ปิดบวกได้นะคะ ขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะคะ ขึ้นไปยืนที่ สิบเอ็ดบาท สิบ สตางค์ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ K-Bank นะคะ ลงไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยืนที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ปตท.ตัวแม่ลงเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะ ยืนที่ สามร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ และตัวของ อี พี จี ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนที่ หกบาท หกสิบ สตางค์ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าหุ้นตัวเล็กๆจะลงแรงหน่อยนะคะ มีแรงเทขายออกมาค่ะ ส่วนตัวใหญ่ๆก็ทรงๆหน่อยนะคะ อาจจะลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ บางตัวขึ้นก็ขึ้นเล็กๆน้อยๆค่ะ ขึ้นไม่มากนะคะ ตัวลงก็ลงไม่มาก แต่ตัวที่ลงมาลึกๆก็จะเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะคะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ในวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของการทำการซื้อขายของเซ็ตอินเด็กซ์ไทย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะกำหนดยังไงดี แนวโน้มของหุ้นไทย หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยมุมมองของกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ เซ็ตปิดตลาดหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาแล้วนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
หลังจากนี้แนวโน้มจะไปไหนต่อคะ
คือคือเซ็ตมันเสียตั้งแต่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็ไม่ถึงว่าพรุ่งนี้ต้องปิดให้ได้นะครับ
พรุ่งนี้ต้องปิด
แต่ปิดได้หรือไม่ได้เนี่ยเซ็ตมันอ่อนแอค่อนข้างที่จะมากนะครับ
ค่ะ ถ้าถ้า
มัน
ถ้าพรุ่งนี้
indicator มันเสียนะครับ
ค่ะ
มันเสียที่ที่จะขึ้นต่อนะฮะ
ถ้ายืนไม่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มันก็มันก็บอกไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่ามันอ่อนแอนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นโอกาสที่จะลงได้มากกว่าคราวนี้เราสังเกตอย่างนี้เนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์นี้ผู้เล่นมันยังอยู่ไม่ครบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วอลุ่มตลาดก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับทางเทคนิคมันก็จะเพี้ยนๆอยู่นะฮะ
ค่ะ อื
มันบอกอะไรไม่ได้หรอกในวันสองวันนี้นะครับ
ม ค่ะ
ช่วงช่วงเย็นที่ช่วงท้ายตลาดที่ลงมาก็เป็นเรื่องของการการปิดฟิวเจอร์นะครับมีการกดเซ็ตลงมาเพื่อที่จะมาปิด
ค่ะ
ที เอฟ คือซีรีส์ Z นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อาจจะวิ่งกลับขึ้นไปก็ได้นะครับหรือว่าพรุ่งนี้ลงต่อเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ สมมุตินะคะ
คือไม่มีสาระสำคัญสาระสำคัญอยู่ที่หลังจากที่ปีใหม่ตลาดเปิดมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไปในสองวันแล้วตลาดไม่ขึ้นต่อนะฮะ
อันนั้นนี่เป็นเป็นตลาดลงเลยนะคะ
ตลาดลงนะฮะลงเลย ลงแน่นอนฮะ
ค่ะ อ่า อย่างนี้แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าสาระสำคัญเรายังไม่สามารถกำหนดทิศทางได้เพราะอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะคะ กลุ่มผู้เล่นอาจจะอยู่ไม่ครบกลุ่มนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าพรุ่งนี้ลงต่อ
ครับ
ลงต่ออีกนะคะ
เขาลงต่อก็จบเลยไม่ต้องรอปีใหม่เลย
ค่ะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ฟื้นขึ้นไปยืนเหนือ
นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ได้
ก็ต้องลุ้น
ลุ้นปีใหม่อีกวันสองวัน
ลุ้นหลังปีใหม่ นะฮะว่าจะจะมีการ
ค่ะ
การทำอะไรนะครับเพราะว่าสถาบันซื้อมาเยอะพอสมควรจากช่วงของสัปดาห์ก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันหลายหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการทำก็ต้องถือว่าทำ window dressing ระดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
พอซื้อขึ้นมาจากหนึ่งสามเจ็ดห้าแต่ปกติก็ต้องมีลากขึ้นไปขายนะฮะ
ค่ะ
ลากขึ้นไปช่วงต้นต้นปีสักสัปดาห์หนึ่งหรือสามสี่วันนะฮะ
ค่ะ แล้วสมมุติว่าเวลาที่เราลุ้นเนี่ยค่ะ คุณนิพนธ์เรามีต้องมีจุดที่เป็นจุดตัวเลขที่เราจะต้องรู้ไหมคะว่าอยู่ในบริเวณเหนือตัวเลขนี้น่าจะเป็นขาขึ้น อยู่ต่ำกว่าตัวเลขนี้เซ็ตน่าจะเป็นขาลงต่อ
คือถ้าหลุด หนึ่งพัน เนี่ยนะฮะมันก็คือเสียหมดแล้วแต่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันก็เสียหมดแล้วนะครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ
การหลุดหนึ่งหนึ่งการหลุดที่การที่เส้นหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มานะครับ
ค่ะ
มันก็เสียไปหมดแล้วนะฮะโครงสร้างของขาขึ้นเนี่ยมันเสียไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเสียไปแล้วซึ่งมันมันคงจะต้องมันต้องบอกว่าเอ๊ะมันจะไซด์เวย์
เหมือนกับว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ขาขึ้นแล้ว
นะครับ ใช่ ใช่แล้วดูที่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าสองก็ได้แถวเนี้ยหนึ่งสี่เก้าศูนย์เนี่ยถ้าหลุดลงไปทีก็จะหลุดเลยนะฮะ
แบบนั้น ค่ะ ค่ะ สมมุติว่าถ้าหลุดเลยนะ สมมุตินะคะ
ครับ
หลุดเลยนี่กลยุทธ์ต้องทำยังไง
ครับ
แล้วถ้าหากว่าไม่หลุดยังยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เป็นขาขึ้นอยู่กลยุทธ์แตกต่างกันไหมคะ
คือตั้งแต่เส้นหลุดพันห้าร้อยอ่าห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับพันห้าร้อยหกสิบห้าหลุดพันห้าร้อยยี่สิบมาเนี่ยเราได้นำขายเลยยังไม่ได้นำให้ซื้อเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือซื้อตั้งแต่วันที่เราแนะนำคือวันที่ลงแรงๆวันนั้นที่ลงไปร้อยกว่าจุดนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเราแนะนำขายหลังจากนั้นเราเราแนะนำซื้อวันนั้นนะครับหลังจากนั้นเราแนะนำขายตลอดนะครับให้ถือเงินสดเนี่ยถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตลาดแบบนี้มันไม่น่าไว้วางใจนะฮะ
ค่ะ แสดงว่า
คือมันมันใช่
ตอนนี้ใครยังไม่ได้ขาย
มันมีโอกาสอย่างเดียวคือว่าสถาบันลากทำวินโดว์แล้วก็ทำขึ้นไปเพื่อที่จะขายตอนช่วงต้นปีแค่นั้นเองซึ่งเป็นความหวังเดียว
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีกำไรอยู่ล็อกได้ล็อกนะคะ
นะครับ ล็อกดีกว่าฮะ
ค่ะ
คือตลาดผมพูดตรงนี้มันมั่วแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือมันมันมั่วแล้วนะครับก็คือว่าเงินไหลออกไปรอบนี้นะครับที่ลงมาจากพันหกเนี่ยฝรั่งก็ขายไปอีกเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งปีเนี่ยทั้งปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีมาฝรั่งก็ขายไปสี่หมื่นปีที่แล้วขายไปสองแสนนะฮะ
ค่ะ
สองแสนกว่าล้านเนี่ยก็คือขายอย่างเดียวเรามีเงินอะไรมาชดเชยก็คือจากสถาบันในประเทศนะครับซึ่งสิ่งที่เรากังวลอยู่ก็คือว่าแล้วแล้วต้นปีถ้ามันมีเหตุที่จะลงขาย
ค่ะ
แอล ที เอฟ ดีกว่าไหมนะครับสองก็คือกฎเกณฑ์ของการเรื่องของการปั่นหุ้นถูกไหมครับ
อืม หุ้นเล็กหุ้นน้อย
ที่จะออกมาที่เอาหุ้นเล็กเนี่ยเออหุ้นเล็กก็ห้ามที่จะเอามาเป็นหลักประกันถ้าคุณถึกเตือนเท่านู้นเท่านี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คือเป็นปัญหาของโครงสร้างของหุ้นที่จะขึ้นเลย
เพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนี่ยวันที่หนึ่งกับวันที่สองก็คือที่เปิดทำการซื้อขายวันแรกของปีนี้นะคะ ปรากฏว่าหุ้นก็ลงแรง
ครับ
วันที่สองก็ลงแรงอีก
ใช่ฮะ
ปีหน้าก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นภาพนั้นอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่ มันอาจจะเป็นภาพขึ้นไปก่อนก็ได้ไงฮะ
ค่ะ
แล้วคือตอนนี้เราเราเราดูเทคนิคของสองวันนี้เราดูไม่ได้ผมสรุปว่าอย่างนั้นแต่ต้นปีมาเนี่ยมันชัดการการขายหุ้นนะครับที่ระดับสมมติว่าต้นปีมาแล้วมันก็ลงไปแล้วมันก็ขายที่พันสี่ร้อยแปดสิบพันสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันก็ไม่ได้สายเกินไปหรอกสำหรับการขายหุ้นในจากตามจากตรงนี้ที่ยี่สิบจุดนะครับ
ค่ะ
คือมันก็ต้องขายนะครับคืออย่างนี้ถ้าใครที่ขายมาแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องขายอีกก็ได้นะครับ
อย่าเพิ่งซื้อนะคะ
ใช่เพราะว่าเรามองว่าตลาดมันไซด์เวย์ในกรอบนะพันห้าร้อย พันห้าร้อยห้าสิบข้างล่างก็ พันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
ค่ะ
เรามองเรามองว่าจากตรงนี้มันสไลด์ลงไปอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครขายไปแล้วก็ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็
รอก่อน
รอซื้อหุ้นที่เราชอบก็ได้แต่ถ้าใครยังไม่ขายเลยผมแนะนำว่าก็ควรจะขายบ้างนะครับ
ค่ะ แล้วมีกลุ่มไหนไหมคะที่เราจะห่อข้ามปีคือถือข้ามปีได้
เอ่อเราคงไม่ได้ดูว่าขอข้ามปีนะครับเราดูว่าปีหน้าหลังจากที่มันปรับฐานแล้วอาจจะเดือนมกราคมกุมภาไปแล้วเนี่ยนะครับหุ้นที่น่าสนใจที่มีพื้นฐานเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ รับเหมาก่อสร้างหลังปรับฐาน
อันที่สองก็คือกลุ่มกลุ่มของไอซีทีนะครับ
ไอ ซี ที ตามมา
กลุ่มสื่อสารนะครับด้านที่สามก็คือรอดูการ reversal ของราคาน้ำมันฮะ
ราคาน้ำมันจะกลับตัวไหม
จะจะกลับตัวไม่ใช่
ถ้าไม่กลับก็ยังไม่มานะคะ
นะครับ
พลังงาน
ถ้าไม่กลับพลังงานไม่มานะครับพลังงานไม่มามันก็มันก็มันก็ยากที่เงินต่างชาติจะเข้ามาซื้อหุ้นที่เมืองไทยนะฮะ
แต่ถ้ากลับพลังงานมา ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์คะ
ครับ
แนะนำการปรับกลยุทธ์ส่งท้ายปีหน่อยค่ะ
ผมว่าใครยังไม่ถือเงินปรับให้ถือบ้าง
ค่ะ
นะครับส่วนใครที่มีถือเงินแล้วก็ก็ก็สบายไปอย่าเพิ่งทำอะไร
ถือต่อไปอย่าเพิ่งซื้อนะคะ
รอดูนะครับใช่ครับ
ค่ะ
รอดูนะฮะแล้วก็เราใจเย็นๆรอดีกว่าเพราะปีหน้าตลาดไซด์เวย์
ค่ะ ค่ะปี
โอกาสที่จะขึ้นไปนะครับจากตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ทำให้เรากำไรจากการเล่นหุ้นนะครับปีที่แล้วขึ้นมา
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็ยังไม่กำไรเลยปีหน้าตลาดหุ้นเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นเอารอให้ให้ให้
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
pattern ของการการปรับฐานของหุ้นเนี่ยมันมันชัดเจนก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น
เล่นน้อยๆผมสรุปนะเล่นน้อยๆนะครับก็ปีใหม่เราอาจจะเจอกันวันนี้วันวันวันสุดท้ายแล้วนะฮะ
ค่ะเล่นน้อยๆถือเงินสด พรุ่งนี้ล่ะคะ
ก็ขอให้ลงทุนนะครับก็ก็คง
ค่ะ
มีความสุขนะครับในวันปีใหม่นะครับแล้วก็ระมัดระวังนะครับแล้วปีหน้าก็ขอให้ลงทุน
ค่ะ
มีมี ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับทั้งด้านของเงินแล้วก็ความรู้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ให้คุณธนวันนะครับ
ค่ะ
มีมีความสุขช่วงปีใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณนิพนธ์นะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็โชคดีในปีใหม่เช่นกันนะคะ ยังไงปีหน้าก็ติดตามคุณนิพนธ์ได้ต่อในรายการ
ผมครับ
Stop Loss นะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ ส่งกำลังใจให้กับนักลงทุนทุกท่านค่ะ สู้กันต่อไปนะคะ ตลาดหุ้นนั้นยังคงจะต้องฝ่าฟันกันทุกวันค่ะ และพรุ่งนี้เราก็จะอยู่วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปด้วยกันนะคะ กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในรายการ Stop Loss ได้นะคะ ทั้งปีนี้และปีหน้า และก็ใครที่เป็นแฟนคลับคุณนิพนธ์ก็ติดตามได้ด้วย รวมถึง Stop Loss วันเสาร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ใครที่ขายหุ้นแล้วถือเงินสดถือต่อไปค่ะ รอก่อนนะคะ รอจังหวะใครที่ไม่ได้ขายมีกำไรอยู่รีบล็อกค่ะ และถ้าหากว่าจะแบ่งถือเงินสดบ้างรอจังหวะก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ หมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเย็นวันนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวันปันธโชติค่ะ ธนวันปันธโชติและทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation ที วี และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี ห้าแปด พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำรองที่นั่งผ่าน Facebook slash Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง สอง